อุ๊ย สวัสดีค่ะพี่หมื่น
อ้าวครับแม่กาลเกต
โอ้ยตอนนี้นะคะเราสองคนได้ใส่ชุดไทยมายืนรีวิวรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เจ็ด อยู่ที่นี่แล้วค่ะ
อยู่ที่หน้าวัดชัยวัฒนารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับอาไอและรายการ Europa อี วี Happy Trip ค่ะ รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมนะคะ happy ไปกับการใช้รถ อี วี แบบไม่ต้องกังวลทุกการเดินทางด้วยรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไฟฟ้าของเราค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะอาไออยู่ที่นี่นะคะ โชว์รูมรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู Europa Motor สาขาจรัญสนิทวงศ์สิบสี่ ค่ะ อุ๊ย พี่นนท์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับป้าอาย
โอ้โห เปิดตัวหล่อๆเลยลงมาจากรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เจ็ด เลยนะคะวันนี้ พี่นวลตอนนี้ก็เป็นช่วงแบบปีใหม่ไทยสงกรานต์
ครับ
อาอยากไปไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคล พี่นวลพาไปเที่ยวได้ไหม
ได้เลยครับอาอายก็เดี๋ยววันนี้นะครั่บเราจะไปกันไม่ไกลนี่เองนะครับก็คือเราจะไปที่อยุธยากันนะครับอิ่มบุญอิ่มใจเลยนะครับ
นี อืม โอ้โห เยี่ยม อยากใส่ชุดไทยสวยๆ เป็นแม่การะเกดไปถ่ายรูป วันนี้คุณผู้ชมรอชมรูปได้เลยบอกเลย รูปสวยๆ แน่นอนค่ะ แต่เราจะไปกับรถรุ่นอะไรคะพี่นนท์วันนี้
ครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะไปโหอาอายไปทั้งทีต้องนั่งสบายหน่อยนะครับบี
อ่า
เอ็มดับเบิลยู ไอ เจ็ด xDrive หกสิบ นะครับผม
ว้าว รถหรูนั่งสบาย ไม่เคยนั่ง
ใช่
ไอ เจ็ด ไปเที่ยวมาก่อนเลยคุณผู้ชม โอ้โห แบบนี้ต้องรีบแล้วค่ะ ไปกันเลยพี่นนท์
โอเคครับ
ไม่รู้เธออยู่ไหน แต่โรตีสายไหมอยู่อยุธยา ฝากอยู่ด้วยนะ
ครับผมก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราเตรียมตัวออกเดินทางนะครับก็เราจะไปที่วัดชัยวัฒนารามนะครับที่พระนครศรีอยุธยานะครับเราจะใช้เวลาเดินทางอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีครับระยะทางแปดสิบห้ากิโลเมตรนะครับครับผมสำหรับ status สถานะรถของเรานะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เจ็ด xDrive หกสิบ คันนี้นะครับตอนนี้เรามีแบตเตอรี่อยู่ที่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับวิ่งได้สามร้อยสี่สิบเก้ากิโลเมตรครับ
และตอนนี้ค่ะพี่นนท์เราก็เดินทางไปจังหวัดอยุธยาด้วยรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่นอะไรนะคะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เจ็ด xDrive หกสิบ ครับ อาร์ ไอ
อืม จะบอกว่าหลังจากได้ขึ้นมานั่งสักระยะหนึ่งเนี่ย รู้สึกว่านั่งสบายมากไม่เหมือนอยู่บนรถเลยค่ะ เหมือนนั่งอยู่บนโซฟานุ่มๆที่บ้านเลยอ่ะ
ใช่ครับเพราะว่าเบาะของ ไอ เจ็ด xDrive หกสิบ คันนี้นะครับ
ค่ะ
ทุกตำแหน่งจะมีเบาะนวดไฟฟ้านะครับแล้วก็มีลมเย็นลมร้อนด้วย
อืม โอ้โห เยี่ยมเลย แล้วไฮไลท์ของเขาคืออะไรคะพี่นนท์
จะอยู่ที่ด้านหลังครับเป็นตัวไฮไลท์ของ ไอ เจ็ด นะครับก็จะเป็น Theater Screen ขนาด สามสิบเอ็ดจุดสาม นิ้วครับ อาร์ ไอ
ว้าว ใหญ่เต็มบานเลย
ใช่
สามารถรับชมภาพยนตร์ได้เลยเนาะ
ใช่ครับ และยังมาพร้อมระบบเครื่องเสียง Bowers and Wilkins อีก สามสิบเก้า ตำแหน่งด้วยนะครับ เหมือนนั่งอยู่ที่
โอ้โห
บ้านดู home theater นะครับ
อื ม จริงค่ะ นั่งสบายมาก อืม แต่สงสัยอยู่อย่างหนึ่งค่ะพี่นนท์รถเรา BMW ไอ เจ็ด ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าแล้วเรายังมาใช้ระบบ Entertainment ที่เป็นไฟในรถอีก แบบนี้จะเปลืองไฟไหมคะ
อย่างนี้ครับ นนท์มี trick แนะนำ อาร์ ไอ ครับ ก็คือในส่วนของ BMW ไอ เจ็ด คันนี้นะครับ จะมีโหมดหนึ่งครับที่จะทำให้รถเราประหยัดไฟมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ระยะทางการวิ่งได้ไกลมากขึ้นด้วยครับ
โอ้โห น่าสนใจมากเลยค่ะ ต้องทำยังไงบ้างคะพี่นนท์
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับครับ ก็จะเข้าไปที่ My Mode นะครับ และ อาร์ ไอ เลือกไปที่โหมด Efficient ครับ พอเข้าไปแล้วจะลองสังเกตดูตรงระยะทางการวิ่งครับ จะเพิ่มมากขึ้นจากก่อนหน้านี้ครับผม
อืม
ใช่ และถ้ารู้สึกว่าเราต้องการที่จะให้ระยะทางเราเพิ่มขึ้นได้อีกนะครับ เข้าไปที่การตั้งค่าการขับขี่ครับ พอเข้าไปแล้วนะครับ เลือกไปที่ระบบขับเคลื่อนและชัสซีครับ การฟื้นคืนในเกียร์ D ให้ปรับไปที่ระดับสูงนะครับ เพียงเท่านี้เนี่ยตัวรถจะดึงไฟกลับเข้ามานะครับ ในขณะที่เราผ่อนคันเร่งและเหยียบเบรกครับ อาร์ไอ
อื ม อุ๊ย พี่นนท์พอเราเลือกเซตนะคะ ให้เป็นสูงแล้วเนี่ย รู้สึกได้เลยว่ารถมีความหน่วงแล้วก็มึนหัวเล็กน้อยค่ะ
อ๋อใช่ครับ อาร์ ไอ เพราะว่าตัวรถนะครับจะทำการดึงไฟกลับเข้ามานะครับ ขณะที่คนขับผ่อนคันเร่งแล้วก็เหยียบเบรกครับ
อืม ค่ะ
ใช่ คือจะบอกว่าเอ่อนนท์พูดไปเนี่ยลูกค้าอาจจะไม่เข้าใจนะครับ
ค่ะ
นนท์อยากเรียนเชิญให้ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจมาทดลองขับ BMW ไอ เจ็ด xDrive หกสิบ ก่อนนะครับ ที่ Europa Motor
ค่ะ จะได้รู้ feeling
ใช่ครับ
เนาะว่าการขับขี่รถไฟฟ้าเป็นยังไงแตกต่างจากรถยนต์เครื่องสันดาปยังไงบ้างนะคะ อืม มาทดลองขับกันได้เลยค่ะที่ Europa Motor ค่ะ อุ๊ย สวัสดีค่ะพี่หมื่น
อ้าวครับแม่กาลเกต
โอ้ยตอนนี้นะคะเราสองคนได้ใส่ชุดไทยมายืนรีวิวรถ BMW ไอ เจ็ด อยู่ที่นี่แล้วค่ะ
อยู่ที่หน้าวัดชัยวัฒนาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ใช่ค่ะ แต่ก่อนอื่นที่จะไปรีวิวนะคะ สอบถามอเจ้านิดนึงเมื่อกี้เราวิ่งมานะคะ ด้วยรถ BMW ไฟฟ้าตอนนี้เนี่ย ไฟของรถเราเหลืออีกกี่กิโลคะเนี่ย
ครับสถานะแบตเตอรี่ของรถเราตอนนี้นะครับอยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับสามารถวิ่งได้อีก สามร้อยสี่ กิโลเมตรเลยนะครับ
โอ้โฮ เพราะว่าเราได้เลือกโหมดที่ช่วยในเรื่องของการประหยัดไฟทำให้เราเนี่ยจริงๆไม่ต้องแวะชาร์จไฟแล้วนะขากลับนี่คือสามารถวิ่งกลับกรุงเทพได้เลยนะคะวันนี้
ใช่
โอ้เยี่ยมไปเลยพี่นนท์
ซึ่ง BMW ไอ เจ็ด xDrive หกสิบ คันนี้นะครับ ระยะทางขับเคลื่อนไฟฟ้าสูงถึง หกร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งครับ
อ่ะ เดี๋ยวอยากจะให้อเจ้าช่วยรีวิว BMW ไอ เจ็ด คันนี้ให้หน่อยค่ะ ว่าเขามีอะไรพิเศษบ้าง
ได้เลยครับ สำหรับจุดเด่นภายนอก BMW ไอ เจ็ด คันนี้นะครับ ไฟหน้า Adaptive แอล อี ดี สอง ชั้น ตกแต่งด้วยคริสตัล Swarovski นะครับ ระบบไฟหน้าของเรานะครับ จะเป็น BMW Crystal Headlight Iconic Glow มาพร้อมด้วยไฟ Daytime Running Lamp แบบ Exclusive Crystal Glass ประกอบด้วยไฟ แอล อี ดี จำนวน ยี่สิบสอง ดวงครับ กระจังหน้าไตคู่พร้อมไฟเรืองแสงยามค่ำคืน BMW Kidney Iconic Glow และยังมาพร้อมด้วยกล้อง Surround View สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ ภายนอกตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงาครับ ชุดตกแต่งภายนอกแบบ M Sport
ล้อแม็กราคาเป็นไงบ้างเท่มากเลย
ล้อแม็กนะครับจะเป็นล้ออลลอย M ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วครับ มาพร้อมกับคาลิเปอร์เบรกดีไซน์ M Sport สีน้ำเงินเข้มครับ น้องอายสปอยเลอร์หลังนะครับจะเป็นดีไซน์ M ด้วยนะครับผม แล้วก็หลังคากระจกของเรานะครับ เป็นพาโนรามาเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า
ก็คือนอกจากที่จะสวยหรูแล้วก็ยังแฝงไปด้วยความเท่แบบ M Sport ด้วยนะคะสำหรับรถ BMW ไอ เจ็ด คันนี้ค่ะ
ใช่ครับ
พี่หมื่นคะเดี๋ยวพาน้องไปถ่ายรูปด้านในวัดหน่อยนะคะ แล้วก็จะไปไหว้พระด้วยค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
ได้เลยครับ อาไอ
วัดชัยวัฒนาราม เป็นวัดไทยโบราณที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองอยุธยามาอย่างยาวนาน และได้รับความนิยมจากละครเรื่องบุพเพสันนิวาสและพรหมลิขิตค่ะ จะเห็นได้เลยนะคะตามโซเชียล นักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติ ใส่ชุดไทยมาถ่ายรูปที่วัดกันเยอะมากเลยค่ะ วันนี้อายกับพี่นนท์ก็เลยต้องแต่งตัวซะหน่อยค่ะ
ใช่ครับ อา ไอ วัดชัยวัฒนารามนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย สิ่งที่น่าสนใจในวัดชัยวัฒนาราม เมื่อเข้ามาภายในวัดนะครับ จะเห็นพระปางศรีรัตนมหาธาตุ ซึ่งเป็นปางประธานตั้งอยู่บริเวณกลางวัดได้อย่างทันทีเลยนะครับสำหรับใครที่อยากมาเที่ยวชมวัดชัยวัฒนาราม ก็สามารถมาเที่ยวชมได้ทุกวันเลยนะครับ
สำหรับราคาของรถ BMW ไอ เจ็ด X หกสิบ คันนี้ราคาเท่าไหร่คะอเจ้า
ครับ ราคาจะอยู่ที่ แปดล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้เป็นราคาที่รวม บี เอส ไอ Standard เรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่า ถ้าคุณผู้ชมสนใจแล้วก็ตอนนี้เรามีรถพร้อมส่งมอบด้วยไหมคะ
ใช่ครับผม
อ่า ติดต่อมาได้เลยนะคะ
ที่ ไลน์ Official นะครับ
นี่ขึ้นด้านข้างนี้แล้วนะคะ แอดไลน์มาสอบถามกันได้เลย
ใช่ แคมเปญพิเศษมากมายรอคุณลูกค้าอยู่นะครับผม
แน่นอนค่ะ โอเค วันนี้เดี๋ยวพี่หมื่นพาการะเกดไปเที่ยวอยุธยาต่อดีกว่าปะ
ได้เลยครับ
โอเคค่ะ